สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่องนี้แหละ woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็อยู่ woy-y tv ดับเบิลยู โอ วาย ขีด วาย ที วี ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาขยายคำให้ท่านผู้ชมเข้าใจนิดหนึ่งหลายๆคนยังไม่เข้าใจคำว่า อีลิท คืออะไรได้แต่บอกโอ้กลุ่ม อีลิท นี่ฮะไม่เห็นหัวคนจนกลุ่ม อีลิท เขาคุมพรรคการเมืองกลุ่ม อีลิท นี่นะครับท่านผู้ชมคือหนึ่งบริษัทที่มันรับเหมางานของรัฐบาลทั้งหมดยกตัวอย่างสร้างสะพานสร้างทางโน่นนี่นั่นสร้างรัฐสภาสร้างอาคารโรงพยาบาลรับเหมาพวกนี้ที่รับงานกับรัฐบาลมันสวาปามมันนั่งแดกอยู่ผิดสเปคก็ไม่เห็นเป็นไรนี่พวกอีลิทฟังไว้นะฮะสองคือกลุ่มที่เป็นพ่อค้าวานิชเจ้าของห้างสรรพสินค้าเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆที่เครื่องดื่มที่พวกคุณดื่มอยู่เนี่ยนี่แหละพวกคือกลุ่มอีลิทแหละครับพวกเฮียนี่แหละห้างสรรพสินค้าโรงแรมหรูๆเครื่องดื่มยี่ห้อต่างๆขวดละสิบบาทสิบสองบาทสิบสามบาทอะไรต่างๆพวกนี้นี่แหละคือกลุ่มอีลิทเห็นไหมฮะแค่สองคนนี้นะครับสามใครครับที่นี่กลุ่มที่เรียกตัวเองว่ามีอันจะแดกเป็นบุคคลชั้นสูงแพทย์พยาบาลหมอเอางบประมาณของประเทศจากภาษีประชาชนไปเรียนกลับมาเป็นหมอใหญ่เป็นแพทย์ใหญ่เป็นนู่นนี่นั่นตามโรงพยาบาลเอกชนรัฐบาลและไปเปิดคลินิกเปิดสถานพยาบาลต่างๆขูดรีดเลือดเนื้อจากประชาชนนะฮะนี่คือกลุ่มอีลิทนะเข้าใจอย่างที่นี้สี่ทหารที่มักใหญ่ไฟสูงอยากได้อำนาจอยากคุมอำนาจเปิดบ่อนเป็นเจ้าของบ่อนค้าของเถื่อนค้าของหนีภาษีเจ้ามือหวยเจ้าบ่อนนู่นนี่นั่นนี่คือกลุ่มอีลิทเห็นไหมครับคุมนู่นนี่นั่นห้ามือกฎหมายอย่างอัยกอกยาการบางคนนี่นะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆพวกนี้ที่มันมีอำนาจเนี่ยคือกลุ่มคนพวกนี้ที่ไม่แย่ไม่ต้องการให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านตาดำๆได้ไปแย่งตลาดเขาทำไมครับทักษิณเอาโอท็อปเอากองทุนไปให้หมู่บ้านเอาการศึกษาไปให้ลูกท่านได้เรียนรู้เท่าเทียมพวกมันมาละเกียดพวกท่านสร้างผลิตภัณฑ์เป็นนู่นนี่นั่นเครื่องดื่มยี่ห้อนู่นนี่นั่นมาพวกมันขายของลดน้อยลงพวกท่านไปสร้างโฮมสเตย์นู่นนี่นั่นคนแห่ไปพักรีสอร์ทต่างๆกระจายรายได้ไปจากโรงแรมของพวกมัน เห็นไหมครับ เจ้าของยาสระผมเจ้าของสบงสบู่เจ้าของนู่นนี่นั่นพ่อแม่พี่น้องก็เอาแชมพูจากดอกอัญชอกอัญชันมาทำต่างๆเป็นโอท็อปเนี่ย ไปแบ่งรายได้จากพวกมัน มันเลยเกลียดคนที่ทำโอท็อปและเอากองทุนหมู่บ้านไปให้คือทักษิณชินวัตร ใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่า elite หัดรู้เรื่องซะด้วย เชียร์ทหารเชียร์ให้มีสติ ทหารเหี้ยๆบางตัวนี่แหละครับก็อยู่ในกลุ่มนี้เปิดบ่อนคุมบ่อนนอนสวาปาม ทำร้ายประเทศก็พวกเหี้ยนี่แหละครับและก็ใส่ร้ายทักษิณ นะครับ เข้าใจนะฮะ อีหมออีพยาบาลบางคนอีไอพวกหาเหวพวกเหี้ยเนี่ย เกลียดทักษิณเพราะอะไรครับโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคทำให้พ่อแม่พี่น้องแต่เสือกด่าทักษิณ สาธุทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาถ้าใครมีสันดานแบบนี้อยู่นะฮะ ไปเข้ากับกลุ่มอีลิทพวกนี้ไปสรรเสริญเยินยอพวกมันและด่าทักษิณสาปแช่งทักษิณดังงุนอย่างนี้ว่าขายชาติ ขอให้มันตกนรกบกไหม ขอให้มันชิบหายวายป่วง ขอให้มันมีอันจะเป็นจะไปในภายในสามวันเจ็ดวันกับโคตรพ่อโคตรแม่มันทั้งหมดเลยที่เกลียดทักษิณโดยที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหวยใต้ดินเอาขึ้นมาอยู่บนดินพวกเจ้ามือหวยก็เกลียดทักษิณเพราะทักษิณเอาเงินพวกนี้มาแบ่งให้พวกตาบอดพวกอายุหกสิบขึ้นไปเนี่ยได้มีกินได้ใช้ เอาเงินพวกนี้ไปให้ลูกหลานเหลนหลนพวกมันได้กู้ยืมเรียนมันก็มาด่าทักษิณ อีชั่วพวกนี้ไอ้เหี้ยพวกนี้ อีแม่เย็ดไอ้สัตว์ไอ้ควายพวกนี้ เขาทำเพื่อพวกมึงแต่พวกมึงไปด่าเขาแต่ไปสู่หกพวกอีลีทรู้หรือยังที่นี่ไอ้ควาย อีเหี้ย อีเลวอีตระกูลต่ำ อยู่บ้านนอกคอกนาลืมส้นตีนเดินมองไม่เห็นตีนตัวเอง